สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับผมนะครับ เช่นเคยนะครับ สำหรับ HONGFEI นะครับ ช่องนะครับสาระเรื่องพืชนะครับ วันนี้นะครับจะพาพี่น้องมาดูนะครับ กับพืชชนิดหนึ่งครับในภาคอีสานนะครับ คนนะครับร้อยละ 10% นะครับ จะไม่รู้จักต้นนี้เลยนะครับ นอกจากเสียจากคนเฒ่าคนแก่นะครับ จะรู้นะครับ ต้นนี้นะครับเป็นที่นะครับ อาศัยของหนอนผีเสื้อนะครับ ผมไม่รู้ว่าผีเสื้อชนิดไหนนะครับ น่าจะเป็นผีเสื้อกลางคืนนะครับ หน้าฝนจะมีหนอนผีเสื้อมาเต็มต้นเลยนะครับ มาดูครับว่าหนอนผีเสื้อตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ต้นข้างหลังผมนะครับ ผมเอามาให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวอย่างนี้นะครับ หนอนผีเสื้อตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าหนอนผีเสื้ออะไรนะครับ นี่นะครับ ไปดูกันนะครับว่าต้นนี้นะครับ คือต้นอะไรนะครับ ที่มีหนอนผีเสื้ออย่างนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับพี่น้อง ต้นใหญ่ไหมครับ ต้นใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ ผมพามาดูเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ มีชื่อเรียกว่านะครับ ต้นเหมือดใหญ่นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นเหมือดใหญ่ หรือจะเรียกอีกชื่อนะครับว่าเป็นเหมือดโลดนะครับ ผมจะเรียกเป็นเหมียดโลดดีกว่านะครับ นี่นะครับ ลักษณะต้นลักษณะใบนะครับ สวยงามมากนะครับ พี่น้องนะครับ บางคนนะครับ อาจยังไม่รู้ชื่อของเขาบ้างนะครับ แต่นะครับคนเฒ่าคนแก่ในแถบภาคอีสาน เขาก็จะรู้ดีนะครับ เวลาเข้าป่านะครับ ว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับ มาดูลักษณะใบของเขานะครับ ใบของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ เหมือดโลดจะมีลายใบลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ใบนะครับจะออกนุ่มๆหนาๆนะครับ จะมีขนเล็กน้อยนะครับ ย้ำนะครับว่าใบนะครับจะมีขนนะครับ เล็กน้อยเลยนะครับนั่นนี่นะครับ พี่น้องดูนะครับ จะมีขนที่ใบเล็กน้อยนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ต้นเหียดเนาะ นี่นะครับ ดูไม่ยากเลยนะครับ หลังใบก็จะลักษณะนี้นะครับ เป็นตาข่ายตาตุ่มสวยงามมากนะครับ มาดูนะครับลักษณะลำต้นของเขากันบ้างครับ ทีนี้ ลำต้นของต้นเหมือดโลดนะครับ เหมือดใหญ่นะครับ จะเป็นนะครับคล้ายกันกับต้นเหมือดเล็กนะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับลำต้นของเขานะครับ จะเป็นขรุขระสีดำลักษณะนี้นะครับ จะเป็นขรุขระสีดำลักษณะนี้นะครับ นั่นนะครับมีหนอนด้วยนะครับ สวยงามมาก <laughs> ดูหน้าเขาสิโอ้โหมีตาด้วยนะครับ <laughs> มาพูดถึงต้นเหมียดกันต่อนะครับ นี่นะครับ ลักษณะลำต้นของเขา จะเป็นต้นอย่างนี้นะครับ ต้นเหมียดนะครับ มันดูไม่ยากเนาะ นี่นะครับจะลายๆอย่างนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกเหมือดใหญ่หรือเหมือดโลดนะครับ ถ้าภาษาไทยภาษากลางเขาจะเรียกเหมือดโลดนะครับ ถ้าภาษาบ้านๆเขาจะเรียกต้นเหมียดใหญ่นะครับ เหมียดหลวงก็ว่าได้นะครับ <laughs> ไม่รู้จะเรียกเหมือดหรือเหมียดนะครับ มัน <laughs> นี่นะครับ ลักษณะลำต้นเนาะ มาดูก้านของเขากันบ้างครับทีนี้ ก้านของเขาจะลักษณะไหนนะครับ ผมยาวเลยเนาะ นี่นะครับ ก้านของต้นเหมียดนะครับ จะเป็นลักษณะเดียวเหมือนกันเลยนะครับ กับลักษณะลำต้นของเขานะครับ ก้านของเขาลักษณะเดียวนะครับ เหมือนกันนะครับ ลำต้นของเขายังไง ก้านของเขาก็อย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ ลักษณะลำต้นจะมีเกล็ดนะครับ ห่อหุ้มข้างนอกนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ มาดูใบของเขาใส่ต้นเหมียดเล็กกันนะครับ อันนี้ใบของต้นเหมียดใหญ่นะครับ มาดูเหมียดเล็กนะครับ ทีนี้ นี่นะครับ คือต้นเหมียดเล็กนะครับ นี่นะครับเหมือดเล็กนะครับ อันนี้เหมือดพันธุ์สายพันธุ์เล็กนะครับ มาดูลำต้นของเขานะครับ ลำต้นของเขาจะคล้ายกันเลยเห็นไหมครับพี่น้อง นี่นะครับเห็นไหม ลำต้นของเขาจะคล้ายกันเลยนะครับ กับต้นเหมือดใหญ่ นะครับ นี่นะครับ เหมียดเล็กนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ มาดูใบนะครับ ใบของเหมียดเล็กจะเล็กนะครับ ใบของเหมียดใหญ่จะใหญ่นะครับ ให้พี่น้องนะครับเปรียบเทียบกันดูนะครับ นี่นะครับ ใบเหมียดเล็กก็จะเล็ก ใบเหมียดใหญ่ก็จะใหญ่นะครับ มาดูนะครับ ผมจะหักนะครับ ผมจะหักไปเปรียบเทียบกันดูนะครับ หักก้านของเขานะครับ นี่นะครับ ไปเปรียบเทียบกัน กับต้นเหมียดใหญ่นะครับนั่นนะครับ เห็นไหมพี่น้องเห็นไหมต้นเหมียดใหญ่ นี่นะครับ จะลายแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เหมียดใหญ่เหมียดเล็กนะครับ นี่นะครับ คล้ายกัน เหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ จะเป็น เหมียดเล็กนะครับ จะลายเกล็ดอย่างนี้จะแบบ ถี่กว่าเหมียดใหญ่นะครับเหมียดใหญ่จะเป็นถี่ห่างๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะของต้นเหมียดใหญ่เนาะ มาดูนะครับสรรพคุณทางยาของเขากันบ้างครับทีนี้นะครับ ต้นเหมียดใหญ่นะครับ มีสรรพคุณทางยาเยอะนะครับ จะบอก พี่น้องนะครับ มาดูกันเลยครับ ส่วนสรรพคุณทางยานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ หมอยาพื้นบ้านนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเขาจะนิยมนะครับ ใช้ลำต้นนะครับ เข้ากับยาดูกข้าว ดูกใส ดูกหิน ดูกผี แตงแซง ส้มกบ ส้มมอดินนะครับ หรือต้นเรียกว่าต้น ส้มมอดินก็ว่าได้นะครับ และรากนะครับ ส้มมอนะครับ จะช่วยนะครับในเรื่องนะครับ ใครเป็นโรคตาเหลืองตัวเหลืองนะครับ อันนี้นะครับเป็นตางซางขโมยนะครับ อันนี้นะครับคนสมัยก่อนนะครับ จะให้เข้ายาเกี่ยวกับโรคอันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนนะครับหมอยาพื้นบ้านในแถบมุกดาหารเช่นกันนะครับ จะใช้ยานี้นะครับ แก้โรคกระเพาะอาหารนะครับ ใครที่เป็นโรคกระเพาะอาหารเจ็บท้องเจ็บบิดนะครับ จะใช้ต้นอันนี้นะครับ หรือต้น อะไรล่ะ ต้นเหมียดโลดนี่แหละครับ ไปนะครับทำเป็นยาแก้โรคกระเพาะอาหารนะครับ ต้นเขานะครับนำไปตากแห้งหรือใช้รากของเขาก็ได้นะครับ ส่วนนะครับเปลือกและเนื้อไม้สดนะครับเคี้ยวนะครับ <laughs> ใช้เคี้ยวแก้ไข้นะครับ ใครที่เป็นไข้นะครับ ตัวร้อนนะครับ นำเปลือกของเขานะครับ มาเปลือกสดๆนะครับ ย้ำนะครับว่าเปลือกสดมาเคี้ยวไว้ในปากนะครับ อมแล้วกลืนกินน้ำนะครับ จะช่วยนะครับ แก้ไข้ลดอาการไข้ได้เลยนะครับ ส่วนเปลือกต้นในกรณีหนึ่งนะครับ มีนะครับยางสีแดงนะครับ ใช้เป็นสีย้อมนะครับ <laughs> ย้อมนะครับ ปรุงเป็นยาขับลมนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แก้แน่นจุกเสียดแน่นท้องอันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับต้นเหมือดโลดนะครับ หรือเหมือดใหญ่นะครับ เหมือดโลดหรือเหมือดใหญ่นะครับ คนส่วนมากนะครับ จะไม่รู้นะครับ จะรู้เป็นส่วนน้อยนะครับ ว่าต้นนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับ ผมจะขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าช่องนี้มีสาระมีประโยชน์ก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับHONGFEI-สาระเรื่องพืชนะครับ ขอบคุณครับ